5 minutes podcast brought to you by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด 10,000 บาท พร้อมของแถมมากมาย เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen 3 Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก 1,500 บาท เพียงกรอกโค้ด Lunio 5 เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องของว่าเวลาเราทำงานเนี่ยนะฮะ เราควรจะระวัง bias นะฮะ หรือว่าความลำเอียงเนี่ยในเชิงความคิดเนี่ยนะฮะ ที่เราเจอเวลาเราทำในลักษณะของการทำงานเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่เรียกว่าเป็น top เลยนะฮะ วันนี้จะเลือกมาให้ 10 อันนะครับ อันที่1เนี่ยคือ confirmation bias นะฮะ อันนี้เราพูดกันบ่อยแล้วเนาะ confirmation bias ก็คือคุณเชื่ออย่างนึงแล้วล่ะ แล้วคุณก็หาหลักฐานเพื่อสนับสนุนความเชื่อของคุณ ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องกลับกันก็คือคุณจะต้องหาหลักฐานแล้วจึงเชื่อว่าอันนี้มันจริง แต่อันนี้ไม่ใช่ คือเราเชื่อไปละว่าเราจะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะมีหลักฐานมา support ที่เราหามานะครับ อันนี้คือ confirmation bias ซึ่งค่อนข้างอันตรายนะฮะ อันที่สองคือ anchoring bias นะฮะ คือ anchoring bias นี่ก็คือว่าเรา ง่ายสุดเลยใน anchoring bias ในที่ทำงานอ่ะคือเรื่องตอนทำ budget อ่ะ เราจะใช้งบประมาณของปีที่แล้วอ่ะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำงบประมาณของปีนี้คำถามคือ แล้วมันมีอะไรเสียหายนะฮะคือบางครั้งมันก็โอเค บางครั้งเนี่ยความต้องการมันเปลี่ยนไปละ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดละแต่ว่าแผนกเนี้ยอาจจะยังไม่อยากถูกลดงบประมาณเพราะฉะนั้นก็จะยึดงบประมาณเดิมไว้หรือว่าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าฉันเคยได้เท่านี้นะฮะ anchoring bias จึงอันตรายตอนที่บริษัทมัน move เยอะๆนะฮะเพราะมันจะมีการยึดกับอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ group think ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะ group think นี่มันเป็น ความรู้สึกของมนุษย์ที่แบบฉันไม่อยากแปลกแยกจากเพื่อนอะ เขาว่าไงก็ว่างั้นละกันนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าเห็นด้วยกันไปหมดเลยเวลาหรือไม่เห็นด้วยไปหมดเลยเวลามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ นะครับ Halo Effect นะฮะอันนี้ก็คือ เราจะรู้สึกว่าคนที่มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งต้องมีอีกอย่างหนึ่งด้วยแน่เลยเช่นคนนี้พูดภาษาอังกฤษเก่ง present เก่งจังเลยดูแบบ โห present ดีมากเลยเนี่ยจะต้องเป็นคนเก่งด้วยแน่เลยซึ่งจริงแล้วบางทีไม่เกี่ยวนะฮะคน present เก่งทำงานไม่เก่งมีเยอะแยะ นะฮะหรือว่าคนนี้โอ้โหแบบดูบุคลิกดีหน้าตาดีน่าจะต้องทำงานดีด้วยแน่เลยซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวอีกนะฮะหรือมันไปได้ถึงนี้เลยนะ จบมหาลัยนี้ต้องเก่งแน่เลยนะครับซึ่งก็ไม่เกี่ยวอีกนะฮะ Halo Effect เนี่ยมันจะส่งผลเยอะมากยกตัวอย่างนะฮะสมมติว่าคุณสัมภาษณ์ คนที่จะมาทำงานเสร็จแล้วคนนี้เขาเป็นรุ่นน้องคณะคุณเนี่ยคุณจะให้คะแนนคนนี้บวกไว้ในใจโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยนะฮะนี่คือ bias ชนิดหนึ่งนะครับ affinity bias นะฮะ อันนี้ affinity bias ที่ก็เจอบ่อยตอนสัมภาษณ์งานก็คือว่าเราอ่ะมักจะชอบคนที่คล้ายๆเรา คิดคล้ายๆเรา นะฮะรู้สึกว่าอยู่คนนี้แล้วแบบจะเป็นเพื่อนกันได้นะอันนี้ก็เป็น affinity bias นะครับก็อันตรายเหมือนกันเพราะว่าบางทีเนี่ยในองค์กรเนี่ยมันต้องการคนหลากหลาย เพื่อจะแก้ปัญหาที่ซับซ้อนแบบนี้ แต่ถ้าเราจะเอาคนเหมือนเราหมดเนี่ยนะฮะ สมมติมีผม5คน10คนประชุมกันอย่างเงี้ย แน่นอนคำตอบมันก็ชัดเจนเพราะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าทุกคนคิดเหมือนกันหมด ซึ่งก็ไม่ดี ข้อที่6คือ sunk cost fallacy นะครับอันนี้เราก็พูดกันบ่อยนะก็คือว่าอะไรก็ตามที่มันลงทุนไปแล้ว เสียเงินไปแล้วเนี่ยนะฮะ ผลของมันหลังจากนั้นเนี่ยบางทีมันไม่เกี่ยวกับต้นทุนที่คุณลงไป ตัวอย่างที่ผมชอบที่สุดก็คือการซื้อหุ้นนะครับคุณซื้อหุ้นมา100นะฮะ วันนี้ หุ้น50คุณไม่กล้าขายเพราะว่าคุณรู้สึกว่า ขาดทุนอยู่ นะครับแต่จริงๆอ่ะไอ้ต้นทุนคุณอ่ะมันไม่เกี่ยวอะไรละ กับการตัดสินใจของคุณในวันนี้ ถ้าเราคิดกันอย่างมีเหตุผล การตัดสินใจของคุณในวันนี้คือหุ้นอยู่50บาทใช่ไหม ถ้าคุณคิดว่าหุ้นตัวนี้ราคาไม่ใช่50แปลว่าราคาในอนาคตของมันเนี่ยจะน้อยกว่านี้อีกคุณต้องขายหมดโดยไม่ต้องสนใจว่าคุณจะซื้อมา100แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณคิดว่าวันนี้หุ้นอยู่50บาท แต่ราคาในอนาคตมันควรจะมากกว่านี้พูดง่ายๆคือหุ้นมัน under value เนี่ยนะฮะ คุณก็ควรจะต้องซื้อไม่เกี่ยวอะไรกับต้นทุน100ที่ว่ามานะฮะ หรือที่เขาบอกว่าเอ้ยบางคนแบบนั่งดูหนัง ที่แบบไม่สนุกเลยแย่มากๆเนี่ยจนจบเพราะรู้สึกเสียดายค่าตั๋วคือค่าตั๋วคุณจ่ายไปแล้วยังไงคุณก็ต้องจ่ายคุณเอาค่าตั๋วคืนไม่ได้แต่สิ่งที่คุณเสียเพิ่มคือเวลานั่นเองนะครับAvailability bias นะฮะก็คือว่า อะไรที่มีอยู่ตรงนั้นเราจะมักจะเลือกใช้มันก่อนเพราะว่ามันง่ายดี นะฮะข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยบางทีไม่ยอมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมที่มันควรจะหานะครับ overconfidence bias โอเคนี่ก็ชัดเจนนะฮะคือความมั่นใจเกินเหตุนะครับเกินเหตุปัจจัยที่มีอยู่นะครับ มันก็จะมีตัวอย่างตลกๆที่คนก็ชอบยกกันว่า อะไรนะ คนเกิน 50% นะฮะมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยขับรถอยู่ใน 90% ไทย คือคน 50% ของประชากรมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยขับรถอยู่ใน top 10% ไทยโทษ top 10% ไทยนะฮะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในเชิงสถิติใช่ไหมนั่นแหละนะนี่คือ overconfidence negativity bias นะครับอันนี้ก็คือ โฟกัสเฉพาะข้อมูลด้านลบหมดเลยนะฮะคือแบบว่า คือเป็นคน negative อะนะฮะคือบางทีเนี่ย การไม่ให้น้ำหนักกับความเสี่ยงว่าด้านลบมากเกินไปมันก็ทำให้เราไม่สามารถทำอะไรได้สักทีนะครับ สุดท้ายฮะ fundamental attribution error นะฮะอันเนี้ยคือว่า บางทีเนี่ยเราให้ค่ากับ พวก ของที่ไม่ได้เป็นประเด็นมากจนเกินไปเช่นลักษณะนิสัยของคนนี้หรืออะไรแบบนี้เนี่ยบางทีมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องงานที่เขากำลังทำอยู่เลยแต่เราแบบไม่รู้ว่าทำไมถึงให้ค่าพวกนี้มากจนเกินไปนะครับบางทีเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาไม่เหมือนบางทีเป็นเพราะเขาเหมือนเราเยอะบางทีเขาไม่เหมือนกับเราแต่ว่า ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวมันไม่เป็นพื้นฐานของเรื่องเรากำลังจะทำอยู่เนี่ยนะฮะ มันก็ไม่ควรที่จะเอามาคิดเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เรา bias ได้นั่นเองนะครับนี่คือ10เรื่องของความลำเอียงที่เราเจอกันบ่อยๆในสภาวะแวดล้อมของการทำงานนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ 5 minutes podcast presented by Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA Feel the Float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วงพิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด 10,000 บาทพร้อมของแถมมากมายเมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen 3 Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก 1,500 บาทเพียงกรอกโค้ด Lunio 5 เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น